ครับพบกันเหมือนประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek กับผมเอกครับ
กี้ครับ ผมพัดครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคุณทุกท่าน
รีวิวที่ชาร์จ 20 วัตต์
ของ
ZMI
ไม่ใช่
ZME
ไม่ใช่ชาร์จอะไร
ชาร์จ iPhone 12
โอเค
ก็ 20 วัตต์ไง
อ๋อทำไมต้อง20 วัตต์ครับ
ก็ Apple ออก 20 วัตต์ยี่ห้ออื่นก็ออกตามไม่ใช่เฉพาะ
ซีมีออกตาม
ZMI หรอกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือตัว iPhone เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันชาร์จ 18 วัตต์กัน
ใช่ใช่
ตอนนี้ iPhone 12 ที่ออกมาเนี่ยชาร์จ 20 วัตต์
หัวชาร์จอะ20 วัตต์
ถูกต้อง
ใช่
ที่สำคัญที่สุดก็คือในกล่องของ
เออ
iPhone 12 ผมไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้
ถูกต้อง
เราก็เลยมารีวิวตัวชาร์จ
ใช่ charger
iPhone 12
ตัวนี้เป็นสปอนเซอร์รีวิวจากทาง ZMI เนี่ย
ก็ขอบคุณทาง ZMI ZMI
ครับ แต่เราก็ test ตรงๆเหมือนเดิม
ก็พูดทางข้อดีข้อเสียเหมือนเดิมเราคุยกับสปอนเซอร์เราแล้วครับผม
ครับ อันดับแรกดูกล่องกันเลย ผมประทับใจบอกคุณเอกกูขอออกสื่อหน่อย กล่องมันเล็กมากเลยอะกล่องหัวชาร์จ ZMI เนี่ย ดูดิ 20 วัตต์เท่ากันนะ กล่อง Apple เบลเลอร์เลย แต่นี้กล่องก็คือกล่องอะนะ มาดูหน้าตาด้วยดีกว่า
ก็ยังเล็กกว่าแต่ไม่ได้เล็กกว่าเท่ากล่อง
ก็เล็กกว่า แต่ก็ไม่ได้เล็กกว่าจิ๋วนะ เออ แต่กล่องเขาดีไซน์มาแบบประหยัดกระดาษที่ชอบ
คือไปทำกล่อง iPhone เล็กลง แต่กล่องที่ชาร์จใหญ่
เออ เออ
อะไรเงี้ย
ผมจะไม่ได้มารีวิวเฉพาะหัวชาร์จนะ
ครับ
ZMI เขามีสายเขาเหมือนกันผมรีวิวสายด้วย คือเวลาเรา test อะเราจะชาร์จคู่กันคู่ใครคู่มัน ก็คือที่ชาร์จ ZMI 20 วัตต์สาย C to Lightning ของ ZMI ชาร์จรอบหนึ่ง
ครับ
ดูผล adapter 20 วัตต์ Apple
อันนี้ Apple ของแท้
ของแท้
สาย
สายก็เป็นสายของแท้เป็น C to Lightning เหมือนกัน
ครับผม ก็คือเรา test ตัวเนี้ยเทียบกับตัว Apple ของแท้
คู่หนึ่งใช่
คู่หนึ่งแล้วดูว่าผลเป็นไง
ใช่
อ่ะคุณพัดจุดขายของมันคืออะไรครับ
ราคา
ยังไงฮะ
ถูกดีครับ
อ่ะ
พอสมควรแหละ
ยังไม่บอกตัวมันบอก Apple ก่อนครับ
หัวชาร์จ 20 วัตต์ 690
ครับผม
แต่นี่คือเขาปรับราคาลงนะ แต่ก่อน 18 วัตต์เขา 1,190 ยังไงเนี่ย
รอ
เออเขา
นี่ 20 วัตต์690 โอ้ยุถูก
อ้ยน่าซื้อจังเลยถูกลง
สายเท่าไหร่ครับ
สาย C to Lightning ขนาดความยาว 1 เมตร 690 เหมือนกัน
ครับ อีก690
รวมกันก็เท่าไหร่วะ
700 700 1,400
เออ 1,400 แล้วกัน
ลดไป 20 บาท 1,380
อันนี้ครับ 299 ครับ อันนี้อีก 399
299 300
เออ 399
309 400 700
รวมกัน 700 แต่ถ้าเกิดคุณซื้อพร้อมกันเนี่ย
แล้วขาย
เขาขาย 599 เอง
600ลดไป 100
600 พูดง่ายๆยังถูกกว่าอันนี้อันเดียว
อ่ะคุณพัดก่อนไปพาทัวร์ก่อนแล้วกัน
ดูเลยหน้าตา ZMI เป็นงี้ ผมว่าพลาสติกเขาโอเคนะ คุณภาพ
ไหนผมจับหน่อย
เทียบของ Apple นะผมว่าใกล้เคียงอ่ะ ใกล้เคียงมากอ่ะ ปึ๊กอ่ะ คือพลาสติกดูคุณภาพดีอ่ะ ตรงพอร์ตเผิดอะไรดู
แต่ข้างหลัง
Apple ยังนวลๆใช่ไหม
Apple จะหนวดหัวชาร์จเนี่ยก็คือมันเล็กกว่าอย่างที่เห็น
อืม
ด้านนี้เล็กกว่า
ครับ
ความบางก็บางกว่าเห็นไหมครับ มันก็ไม่มีอะไร สิ่งที่มันมีก็เหมือนกันก็คือเป็นช่องเดียว
อืม
USB-C
ใช่
แค่นั้น อันนี้คือด้านข้างให้ดูอีกอันหนึ่ง
แต่ช่อง USB-C เนี่ยบางยี่ห้อที่มันอาจจะไม่ค่อยคุณภาพเท่านี้ มันจะตัดขอบตัดอะไรไม่เรียบร้อยเท่านี้นะ
ใช่ แล้วคือ
ใช้ได้นะ
อย่างนึงที่เวลารู้สึกได้ของดีของไม่ดีคือเวลาเสียบมันจะกึก
รู้สึกแบบปึ๊กเข้าไปเลยใช่ไหม
ปึกอะไรเงี้ย แน่น
สายชาร์จบ้าง
ครับ
ถ้าไม่บอกนี่ไม่ดูไม่ออกเลย
อันไหนครับ
อันนี้ของ ZMI
ดูยังไงครับ
มันจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้
ที่มีเนาะ
ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วผมชอบที่เขาทำแบบ low profile เหมือน Apple เลยอ่ะ คือแบบเนี่ยมัน
โลกว่าอีกนะผมว่าบางกว่าอีก
เวลาเสียบชาร์จบางทีมันจะไม่ติดเคสไง เคสมือถือบางอันมันจะตัดขอบมาแบบ คือสายชาร์จบางยี่ห้อมันจะทำหัวนี้ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
แล้วบางทีเสียบมันจะติดเคสไง ตัวนี้ทำมาแบบโอ้แทบจะ
มัน
แทบจะเหมือนเลย
แต่มันมีข้อดีข้อเสียนะ คือถ้าทำ
ครับ
low profile ทำเล็กอะ
อืม
เวลาจับบางทีมันไม่ค่อยถนัดไง
อืม
เวลาดึงออกลำบาก ก็ต้องทำมาให้มันพอดีอะ
ใช่ ครับแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันให้ดู
ครับผม นอกจากที่พาทัวร์แล้วเราจะไปทดสอบ geek อย่างเราเนี่ยแค่ไม่ให้ดูรูป
ประสิทธิภาพของมัน
แค่ไม่ให้ดูสเปค
ใช่
เราต้องทดสอบประสิทธิภาพของมัน
ใช่ ไม่ใช่แค่เอา USB meter มาเสียบแล้วบอกกี่วัตต์ไม่ใช่ ของเราต้อง test จนจบกระบวนความแล้วมาพูด
ครับผม
ก่อนจะไปถึงจุดนั้นครับ
ครับผม
Subscribe กดกระดิ่งช่องเราครับ
ฝากไว้ด้วย
ตามโซเชียลด้านล่างนะครับคุณเอก
ก็คู่หู Geek ครับ KUHUGWK Geek ครับ ก็เรามีTwitter มี Facebook ก็ฝากตามไปด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ใครอยากสนับสนุนเราโดยตรง
อืม
มีระบบ Membership ดูรายละเอียดใต้คลิปข้างล่างครับ มาดูผล
ครับ
performance ของมันเลยแล้วกัน
ครับ
เราไปวัดค่ามาแล้วก็นี่คือ performance ของมันจริงๆ อาจจะมีกราฟอะไรแบบเป็นทางวิทยาศาสตร์บ้างอันเนี้ย
ครับ
ใครดูรู้เรื่อง
ก็รู้เรื่องไป
ก็รู้เรื่องไป ใครดูไม่รู้เรื่อง
ก็ดูไม่รู้เรื่องไป
ไม่ก็ฟังฟังไปเดี๋ยวก็รู้เรื่อง เราพยายามอธิบาย
ครับ
ก็อย่างแรกเนี่ยกราฟแรกเขาเรียกว่ากราฟ VI กราฟ VI คือ voltage กับ current ก็คือระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างvoltage
อ๋อ
คือความต่างศักย์และ current คือกระแส ทุกครั้งเนี่ยเวลาเราวัดเนี่ยเราจะวัดเทียบระหว่างตัว
อืม อืม
Apple อย่างกราฟอันนี้คือ Apple กับ ZMI ของกราฟกราฟนั้น อันนี้เป็นกราฟ Apple
ครับ
ก่อนไปรายละเอียดของกราฟเนี่ยผมอธิบายวิธีการดูกราฟก่อนแล้วใครที่ไม่เคยดูคลิปเราจะได้เข้าใจ
อืม
ใครเคยดูแล้วน่าจะคุ้นกับกราฟแบบนี้เราทำอย่างนี้ทุกครั้ง ก็กราฟเนี้ยในแนวแกนนอนเนี่ยแกน x ก็คือเวลาตัวเลขอันแรกเนี่ยก็คือชั่วโมงตัวเลขอันที่2เนี่ยคือนาที
อืม อืม ต้องละเอียดขนาดนั้นเลยครับ
ก็ ใช่เราก็ดูว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะชาร์จเต็มแกน y ฝั่งซ้ายเนี่ยเรามี 2 แกนนะแกนซ้ายและแกนขวาแกนซ้ายเนี่ยคือแกนกระแส
ครับ
ก็คือตัวกระแสไฟฟ้า current เท่าไหร่
ครับ มีหน่วยเป็นแอมแปร์
ใช่แกน y มี 2 แกนแกนขวาเราพอตอีกแกนหนึ่งคือ voltage
ครับ
ก็คือเป็นความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมีอยู่
โวลต์
3 สี สีแรกเนี่ยคือสีน้ำเงินก็คือตัว
อืม
charger current ตัวหัวชาร์จเนี่ยกระแสของมันเวลาชาร์จเท่าไหร่
จ่ายไฟกี่แอมป์
ใช่
อืม
จ่ายไฟกี่แอมป์หน่วยเป็นแอมป์
ครับ
เสร็จแล้วตัวสีส้ม
ครับ
ก็เป็นตัวหัวชาร์จเหมือนกันแต่เป็น voltage ว่าไอตัวหัวชาร์จเนี่ยจ่าย voltage เท่าไหร่
อืม
หน่วยเป็นโวลต์เสร็จแล้วตัวสีเขียวเนี่ยตัวนี้คือตัวค่าของแบตเตอรี่นะเป็น voltage ของแบตเตอรี่ไม่ใช่ตัว charger นะเวลาเราพอตเนี้ยเพื่อเราจะได้ดูว่า voltage มันถูกชาร์จจนเต็มหรือเปล่าปกติตัวแบตเตอรี่อะเวลาใช้หมดปุ๊บ voltage มันจะตกมา
ครับ
ค่อนข้างต่ำกว่าตัว natural voltage ของมัน
ครับ
เวลาชาร์จจน มันขึ้นไปถึงค่า natural voltage เนี่ย
อืม
มันจะเปลี่ยนวิธีการชาร์จ
ครับ
ปกติตัว charger เนี่ยมันจะมีวิธีการชาร์จ 2 แบบ 1 คือ constant current ก็คือช่วงก่อนที่มันจะถึงnatural voltage ของมันเนี่ยจะเป็น
อืม
constant current ก็คือดู current เนี่ยมันคงที่อาจจะมีหลาย step บ้าง
คือจ่ายกระแสคงที่
จ่ายกระแสคงที่
อ่า
เสร็จแล้วพอมันถึงช่วง natural voltage แล้วเนี่ยคือกระแสมันจะปล่อยไหลตามความสามารถของแบตเตอรี่ที่จะรับได้ก็คือ
Natural voltage อืม ครับ
ไม่ไปอัดมัน แต่มันจะ constant voltage ช่วงนี้ก็เรียก
อือฮึ
constant voltage นี่คือวิธีการ ชาร์จปกติ
ครับ
ของ charger เกือบทุกยี่ห้อเป็นแบบนี้ถ้ามาดูกราฟเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเอา
ครับ
voltage ก่อนแล้วกันมันชาร์จอยู่ที่ 9 โวลต์อยู่ด้านขวา
9 โวลต์
พอชาร์จไปสักพักมันก็จะตกลงมาเหลืออยู่ที่ 5 โวลต์ตัวกระแสเนี่ยมีอยู่ 1 2 3 4 step อยู่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยไหล
อืม
ก็ชาร์จอยู่ประมาณ 2 แอมป์ 1.5 แอมป์ step ที่ 2 แล้วก็
อืม
1 แอมป์แล้วก็ไหลตรงนี้ก็ไหลลงมาเรื่อยๆ ใช้เวลาการชาร์จถ้าดูภาพรวมเนี่ยใช้เวลาการชาร์จคุณพัดชาร์จตรงนี้ตั้งแต่
10%
10%
ของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่จนชาร์จเต็ม 100%ใช้เวลาประมาณ 2 นาที
2 ชั่วโมงเดี๋ยวคุณ
เออ2
2 นาทีได้แม่งโคตร supercharge เลยนะ
เปิดแล้วประมาณ 2 นาที 4
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงโอ๊ยทำไมพูดผิด 2 ชั่วโมง 4 นาทีอะไรประมาณนี้ จนถึงเต็ม
เดี๋ยวผมขอบอกก่อนตอนที่ผมชาร์จนี่คือมือถือเนี่ย ปิดหน้าจอเปิด flight mode
อืม
ก็คือไม่มี Wi-Fi ไม่มีบลูทูธ
ไม่มีอะไรรบกวนแล้วก็
แล้วก็ปล่อยที่อุณหภูมิห้องอ่ะคือชาร์จตอนกลางคืนอ่ะไม่ห้องแอร์อุณหภูมิห้อง
ห้องแอร์ไหม ไม่ได้เราไม่ได้ให้มันอยู่ในที่เย็นขนาดนั้น
room temperature
ครับผมเดี๋ยวเราไม่เห็นอุณหภูมิกันจริงๆ
yeah
เรามีค่านั้นด้วย
อืม ครับ
ก็ Apple ก็เป็นแบบนี้แล้วคือนี้ก็สังเกตคือทุกครั้งเราอยากจะพูดเรื่องการดู noise หรือว่า ripple
ครับ
หรือว่า spike ก็ได้แล้วแต่ใครจะเรียกมันว่ายังไง
ครับ
ก็คือถ้ามันเยอะไอ้พวกเนี้ยมันก็ไม่ดีนะ ความไม่ดีของมันก็คือเวลามันสูงขึ้นมาอะไรเงี้ยแบตเตอรี่มันก็ถูกชาร์จอยู่ดีก็ spike ขึ้นมา
ครับ
เกินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเป็นไปได้ว่ามันจะร้อนมากกว่าปกติหรืออะไรเงี้ยอ่ะ
อ่ะ ของ Apple ประมาณนี้
นี่คือค่า Apple นี่คือ ZMI
ยึก แทบจะเหมือนกันเลย
เอาใหม่
ครับ
นี่คือ Apple
นี่คือ
นี่คือ ZMI
ZMI เหมือนกันเลยอ่ะ ครับ
ก็คือกราฟเหมือนกัน อธิบายตรงนี้ก็เหมือนกัน ชาร์จเนี่ย 9 โวลต์เหมือนกัน เห็นไหมตรงนี้ก็เป็น
ครับ
5 โวลต์เหมือนกัน ก็มี 2 step กระแสคือ
ครับ
2 แอมป์ 1.5 แอมป์
แอม
1 แอมป์
เหมือนกันเลย
ลักษณะตรงมานี้ แล้วก็
เหมือนกันเลย
ไล่ลงมาเหมือนกัน ค่า spike การที่มันยึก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 ตรงเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม
ใกล้เคียงกันน้อยกว่าด้วย
อืมน้อยกว่าของ Apple นิดนึง
ก็
state เหมือนกันเนี่ยผมปิดหน้าจอ flight mode เหมือนกัน
ครับผม
อุณหภูมิห้องเหมือนกัน
นั่นคือกราฟแบบที่ 1 กราฟแบบที่
ครับ
2 เซตนี้เหมือนกันก็เราจะอธิบายเรื่องของ
ครับ
Apple เทียบกับของ ZMI ก็มี 2 กราฟเนาะ
ครับ
กราฟเนี้ยก็คือ
ความสัมพันธ์ระหว่าง
ข้างล่างเหมือนเดิมเป็นเวลา
ครับ
ความแต่มันคือความสัมพันธ์ระหว่าง power ก็คือจริงๆแล้วเราเอาค่ากระแสคูณกับค่า voltage ก็คือ
P เท่ากับ VI
PVI
อืม
ถ้าใครไม่เคยเรียน
ไปเรียนซะไม่ใช่
ก็ฟังเราแล้วก็เอาไปคูณกันแค่นั้น
ครับครับ
เอาค่า voltage เนี่ยอย่างเงี้ย9 โวลต์เนี่ยอย่าง9 โวลต์เนี่ย
อืม 9โวลต์2แอมป์
คูณ 2 แอมป์ก็ได้ 18 วัตต์ อันนี้ค่าเป็นวัตต์ละหน่วยเป็นวัตต์
18 วัตต์เหรอ เฮ้ย หัวชาร์จ 20 วัตต์นะเว้ย
ก็มันใช้แค่18อ่ะ
เอ้า ที่เหลือ
ใช่
2 วัตต์ไว้ทำอะไรอ่ะ
ไว้เปลี่ยนว่ามันเป็น 20 วัตต์แล้ว คนจะได้ซื้อเพิ่ม
พูดตรงๆนี้แหละ
เอาจริง
จริงๆมันรับได้แค่ 18 วัตต์นั่นแหละ
ๆอ่ะคือไหนๆก็พูดแล้วเนี่ยตรงนี้คือ 18 วัตต์ คือถ้าใครมีหัวชาร์จ 18 วัตต์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะของ Apple หรือของยี่ห้อไหน
ไม่ต้องซื้อก็ได้
ไม่ต้องซื้อได้ เพราะว่าตัวชาร์จหัวชาร์จ
อืม
20 วัตต์มันก็ยังชาร์จ 18 วัตต์
ใช่
ไอ้ spike นี่ไม่ได้นับนะ คือมันไม่
อืม
เป็นขนาดนั้น ก็อันนั้นพูดเป็น trick เป็นทิปไว้กัน
อืม
คือไม่จำเป็นต้องซื้อ 20 วัตต์ตาม Apple เสมอ Apple ออกมา 20 วัตต์เขาอาจจะอยากจะขาย
การตลาดการตลาดให้ตัวเลขมันดูต่างจากเดิมไง
20 วัตต์อะไรเงี้ยเออ
จะได้ขายได้ไง
กราฟเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง power เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเอา V คูณ I ก็ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วอีกความสัมพันธ์ด้านขวานั่นคือเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่
อืม อืม
อย่างที่คุณพัทบอกเมื่อกี้
ครับ
คือว่าคุณพัทอะชาร์จตั้งแต่เท่าไหร่
อืม
ถ้าดูตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณต่ำ
9กว่าๆ
9กว่าเกือบ 10 จนถึง 100%ก็เนี่ยก็เหมือนเดิมก็คือจนถึงประมาณ
อืมอืม
100%เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ อันนี้คือกราฟเดียวกันนะประมาณ 2 ชั่วโมง 4 นาทีหัวชาร์จ 20 วัตต์ แล้วก็ตัว power เนี่ยก็คือไม่ได้ชาร์จขึ้นไป
อืม
20 วัตต์จริงๆ อย่างที่บอกก็คือ
อืม
18 14 9 5 แล้วก็ไหลลงมา ZMI มั่ง
โอ้เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันเดะ
เปิดสลับดิเปิดสลับแบบเมื่อกี้ดิ ติ๊กนี่ Apple นะ
Apple นะครับ ZMI
เหมือนกันเลยอ่ะ
ขออีกรอบ Apple
Apple
ZMI
พอแล้ว
เดี๋ยวงงว่าอะไรคืออะไรอันนี้คือ
ครับ
Apple ก็สังเกตก็คือก็มี Ripple มีตัว Spike เนี่ยระดับหนึ่ง
คือ spike มันคือมึงเอา spike ของ voltage กับแอมมาคูณกันนะ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าอะไรหนึ่งมันไม่นิ่งมันก็จะเบิ้ลเข้าไปอีกนะใช่ไหม
ซึ่งถ้าสังเกตหลักๆ ก็คือจริงๆแล้วมันเกิดที่ตัวกระแสตัว
อืม
voltage ค่อนข้างนิ่งอยู่อะไรเงี้ย
จะนิ่งอยู่แล้วใช่
แต่เวลาพอคูณกันคูณ9เนี่ยไอ้ spike อย่าง
อืม
spike พวกเนี้ยมันก็จะขึ้นมาเยอะ
เบิ้ลขึ้นไปอีกนะอืม
ใช่ในพวกนี้แต่ก็ดูอย่างตัว
อืม
ZMI อ่ะตัว spike เนี่ยไม่ได้แย่กว่าตัว
อืม
Apple
เรียกว่าพอๆกันเลยดีกว่า
นั่นคือกราฟเซตที่ 2 กราฟนี้คือเซตที่ 3 เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง power เหมือนเดิมไอ้ที่พอตเมื่อกี้18 วัตต์
หน่วยเป็นวัตต์เนี่ย
แต่เราเปลี่ยนด้านขวาเป็นอุณหภูมิ
อืม
ด้านล่างเป็นเวลาเหมือนเดิม เราแค่อยากให้เห็นว่าเวลามันชาร์จที่ power เยอะๆเนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่
อุณหภูมิตัวเครื่องนะ
มันมีการ control ไหมว่าให้อุณหภูมิสูงแล้วคือค่อยๆชาร์จไม่ได้ชาร์จหลับหูหลับตาชาร์จจนมันร้อนจนระเบิดอะไรเงี้ยตัวแรก
<coughs> อืม ครับ บึ้ม อืม
Apple ตัว2 ZMI <laughs> พอละมุกนี้ทำเยอะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
อธิบายก็คือ Apple เนี่ยชาร์จขึ้นไปที่อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 40 เท่าไหร่ครับคุณวัด
45
45 อะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยๆไหลลงมานะครับแล้วที่มันสูงสุดเนี่ยก็คือตัวตอนที่มันชาร์จอยู่ที่ประมาณ 18 ตัวนี้คือ18
อืม ครับ วัตต์สูงสุดนั่นแหละ
วัตต์นั่นแหละครับซึ่งตัว
ใช่
ZMI ก็ลักษณะเดียวกัน
อืม
คือขึ้นไปเนี่ยสูงสุดตอนที่มันชาร์จประมาณ 18 วัตต์
น่าจะ 45พอแหละ
อุณหภูมิสูงขึ้นไปเนี่ย
45
45.2 พอๆกันเลย ก็อุณหภูมิเท่ากัน
สุดยอดจริงๆ
power เหมือนกัน step การชาร์จเหมือนกัน อันนี้เราเอามา overlay ให้ดูชัดๆว่ามันเหมือนกันแค่ไหน ตัวนี้เป็นการ
power
power อย่างเดียว
ทั้งคู่
ย้ำ 18 วัตต์ ไม่ได้ชาร์จเข้าไป 20 วัตต์จริงๆ
สีน้ำเงินเป็นของ ZMI สีส้มเป็นของ Apple
ก็ดูความใกล้เคียงกันมาก
มันอาจจะมีเหลื่อมกันนิดนึงเพราะว่ามันเริ่มต้นชาร์จที่เปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันเนี่ยตัวหนึ่งตกกว่าหน่อยอะไรเงี้ย
เหลื่อมกันนิดหน่อย ใช่ แต่ดูเวลาที่มันเสร็จก็พอๆกัน
ถ้าดูจากการทดสอบทั้งหมดนี้จะบอกว่าไง
เทียบเท่าได้
ของ Apple เลย
เหมือนกันเลย เอาแล้วกัน
ราคาเป็นไง
ราคาก็ถูกกว่าเยอะอะถ้า Apple ถ้าคุณซื้อเต็มๆนะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนแรกคือ
อืม
1,400 บาทใช่ปะ
เออ1,380
แต่ถ้าซื้อ ZMI หัวพร้อมสาย
ซื้อ
599 600 บาท ถูกกว่าเกินครึ่งอ่ะ
รับประกัน2 ปีด้วยนะ ZMI ที่กล่องเขาแปะมาเลยรับประกัน2 ปี
เดี๋ยวหาว่าเราบอกไม่หมด
ครับ
คือตอนนี้ถ้ามี ถ้าคุณซื้อแบบ pre order ตอนวันที่ 20 คุณจะมีส่วนลดซื้อของตัว
400
Apple 400 ก็เหลือ
อืม 290
290 อันนี้คือหัวชาร์จของ Apple แบบ original
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อทันนี่ตบตีแย่งชิงกันจิเป๋งเลยเนี่ย
แล้วเวลามัน แล้วถ้าใครดูคลิปเราคลิปนี้ก็แสดงว่าคุณซื้อไม่ทัน <laughs> ถ้าคุณจะไปซื้อ Apple เนี่ย
ภายหลังจากนี้
จริงๆ คุณไม่ต้องซื้อสาย เพราะว่าในกล่องเวลาคุณซื้อ iPhone มามีสายอยู่แล้ว
มีสายอยู่แล้ว
คุณซื้อหัวชาร์จ
90ก็ซื้อตัวนี้สิ
690 ได้ทั้งสายได้ทั้งหัว
อืม
หรือถ้าคุณจะเอาหัวอย่างเดียว 299 300 บาท
อืม
ก็ถูกกว่าครึ่งหนึ่งก็ประมาณแหละครับ ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ครับ
ก็ฝากไว้
พิจารณากันดูแล้วกัน ถ้าจะซื้อก็ลิงก์อยู่ใต้คลิป
ครับผม
กดซื้อกันได้
ไปก่อน
คลิปนี้เราไปก่อนกับรายการคู่หูคู่Geek ครับชอบกดไลค์
กิ๊กครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ